ร่างกายจะเป็นอย่างไรหลังเลิกดื่มเหล้า ใครๆก็ทราบดีว่าเหล้าไม่ดีต่อสุขภาพ แต่รู้กันไหมคะ ว่าถ้าเลิกดื่มเหล้าแล้วจะดีกับร่างกายอย่างไรบ้าง หลังเลิกดื่มแอลกอฮอล์1 เดือน ตับจะเริ่มค่อยๆ ซ่อมแซมตัวเอง ระบบการเผาผลาญจะคืนสู่ภาวะปกติ น้ำหนักตัวลดลง เพราะแอลกอฮอล์1กรัมให้พลังงาน 7.1 กิโลแคลอรี่ ดื่มมากเท่ากับสะสมพลังงานมากค่ะ ระบบประสาทและสมองดีขึ้น การเกิดอาการปลายประสาทอักเสบลดลง ความเสี่ยงการเป็นโรคสมองเสื่อมลดลง การดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของตับในทางการแพทย์จีน การดูแลตับถือเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399